สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบาสนะครับ ซื้อขายที่ดินนะครับบาสพาลุยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านเหล่าใหญ่นะครับตำบลดงลานนะครับอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผมพามาดูที่3ไร่3งาน 83.5 ตารางวา ด้านหลังผมนะครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ แปลงนี้เหมาะทำบ้านจัดสรรมากเลยนะครับ คือมันใกล้โรบินสันนะครับ ใกล้เมืองไทยเอาท์เลทนะครับ ใกล้
ไทยวัสดุ
ไทยวัสดุนะครับ แล้วก็ดูโฮม ดีโฮมก็จะมาสร้างนะครับ อีกนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูที่ตรงนี้ก่อนนะครับ แปลงนี้นะครับ หน้ากว้างติดถนน เส้นบ้านดงลาน เส้นนี้จะไปเข้ามาเนี่ย จะไปโรบินสันนะครับ เป็นบ้านวัดบ้านอ้นนะครับจะออกทางวัดบ้านอ้นนะครับ ข้างโรบินสันเลยนะครับนี่ขวามือผมนะครับ หน้ากว้างแปลงนี้ก็ประมาณ 40 กว่าเมตรได้นะครับนี่ฮะเหมาะทำบ้านจัดสรรนะครับทำไมผมถึงว่าเหมาะทำบ้านจัดสรรนะครับ นี่เรามาดูแปลงนี้ก่อน แปลงข้างๆแปลงนี้นะครับไปเดี๋ยวเราดูแปลงข้างๆแปลงนี้นะครับ คือเขาซื้อไปแล้วนะครับไร่หนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมเขากำลังจะวางแปลนสร้างบ้านขาย แปลงนี้เขาจะสร้าง7หลังนะครับ7หลังที่1ไร่นะฮะนี่ข้างๆ แสดงว่าแปลงนี้ ถ้าเราซื้อทำบ้านจัดสรรเนี่ย เราก็มีเพื่อนบ้านกันแล้วนะครับ ตรงนึงเขาจะทำบ้านขายแล้วก็ทำบ้านจัดสรรขายเลยก็ได้ ผมมาดู หน้ากว้างแล้วก็ทำเลนะครับ เหมาะมากเลยนะครับ แล้วก็บรรยากาศ ก็ดีนะครับ คือระดับถนนเนี่ยกับพื้นที่นาเนี่ยก็ประมาณ 50 เซนติเมตรนะครับ แล้วเรามาดูตรงนี้นะครับห่างจากถนนหลักเนี่ยถนนหลัก เส้นร้อยเอ็ดไปทางจังหวัดมหาสารคาม เข้ามาเส้นรองเนี่ยก็ประมาณ 500 เมตรเท่านั้นเองนะครับ ใกล้เซเว่นใกล้โรบินสัน คือที่มันสะดวกสบายทุกอย่างนะครับไปเดี๋ยวเราลงไปดูที่ด้านในกันนะครับ รถผ่านไปผ่านมาเยอะนะครับ น้ำไฟประปาพร้อมนะครับมา ตากล้องเอาเข้าไปก่อน โอเค เดี๋ยวเข้าทีหลัง โอเคนะฮะ คือเขตพื้นที่นี้เขาเรียกว่าเขตพื้นที่สีแดงนะครับ คือสามารถปลูกสร้างทำบ้านจัดสรรได้ตามสะดวกสบายนะครับ แล้วก็อยู่ในเขตของอบจ.เมืองร้อยเอ็ดนะครับไปเดี๋ยวเราลงมาดูก่อน นี่นะฮะคือคันนาตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมคันนาตรงนี้นะครับ ก็ไปถึงตรงเสาตรงนั้นนะครับนี่อ้อมมาตรงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยมากเลยนะครับ3ไร่ 3 งาน 83.5 ตารางวาเราจะขายอยู่ที่ 7,500,000 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็ให้มาดูที่ก่อนนะครับ ค่อยมาต่อรองกันนะครับ นี่นะฮะสวยอีกแปลงหนึ่งผมฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ซื้อขายที่ดินบาสพาลุยนะครับ ช่องเพจช่อง YouTube นะครับ ด้านข้างนี่ที่เขาถมเห็นไหมเขาทำสวนอินทผลัมเห็นไหมครับทำเป็นบ้านสวนเลี้ยงวัวทำฟาร์มนะครับ แล้วก็ทำสระนะฮะโอเค เบอร์โทรผม 091 015 1179 นะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องแพนกล้องเสร็จแล้ว แล้วก็จบคลิปเลยนะครับ ฝากชมแปลงต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย